ทำไมน้องอิ๋งถึงดังปังมีกระแสต่อเนื่องดังไม่ลดดังไม่ละดังต่อเนื่องไม่เหมือนกับ คนอื่นๆที่ มีกระแสสักพักก็เงียบมีกระแสสักพักก็เงียบทั้งในวงการหมอลำและนอกวงการทำไม เรามาวิเคราะห์ข้อมูลกัน ก่อนจะไปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยไว้ด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของน้อง เหตุที่กระแส น้องอุ๋งอิ๋งไม่ลดหรือทำไมกระแสน้องอิ๋งไม่ลดลุงวิเคราะห์ออกมาได้ สี่ห้า ประเด็นประเด็นแรกเลย น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ในวงที่ มีสื่อโซเชียลของตัวเอง จำนวนมาก ไม่ใช่ช่องเดียว นะจำนวนมาก ถ้า ใครคนใดคนหนึ่งนะครับไม่มีดังขึ้นมาแป๊บหนึ่งแต่มีสื่อโซเชียลของในช่องตัวเองแค่สื่อช่องเดียวหรือสองช่องเนี่ย เวลามีข่าว ในด้านที่ไม่ดีเข้าไปนะมันแก้ยาก <coughs> แก้ยากนะครับตอบโต้ออกมาได้ยากสื่อออกมาได้ยาก แต่สำหรับของ น้องอิ๋งอยู่ในวงสาวน้อยมีสื่อโซเชียลเป็นของตัวเองนี่ มากกว่ายี่สิบช่อง ช่องหลักของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเนี่ยเฉพาะ YouTube นี่ก็ สามสี่ ช่องแล้วหมายถึง YouTube ของวงนะไม่ใช่ของลูกวงนะ ช่องหลักเลยช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่อง ไลฟ์สด สาวน้อยช่อง เกาะติดสาวน้อยช่อง เอ่อ อะไรอะ ดูที่ดูที่นึกนึกติดมุมปากอีกอันหนึ่ง ช่องเอ่อเอ่อเอ่อแสดงสดไปแล้วเนาะเนี่ยคือถ้า ใคร ที่จะดังต่อเนื่องแล้วมีเหตุอะไรเข้ามาแก้ข่าวได้ต้องมีสื่ออยู่ในมือของตัวเอง หลายๆช่องทางหลายๆช่องนะช่วยกันชี้แจง อันเนี้ยสาเหตุที่หนึ่งที่ทำให้น้องอิ๋งดังยาวนานต่อเนื่องเพราะว่าน้องอิ๋งมีสื่อโซเชียลของตัวเองทำข่าวเกี่ยวกับตัวน้องอะสปอตไลท์ ไม่ใช่น้องทำเองแต่คนในวงวัดโจบริหารสื่อโซเชียลที่มีความเชี่ยวชาญมาก จนทำให้ น้องมีความปังต่อเนื่องและสื่อน้องตั้งแต่วันออดิชั่นหลังฮานติดหนึ่งมาแรงบน YouTube บอสโจไม่เคยหยุด ทำสื่อโซเชียลน้องอุ๋งอิ๋งเลยแม้แต่วันเดียว ข้อที่หนึ่งที่ ทำไมถึงดังยาวต่อเนื่องกระแสไม่ตกเลย ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา ข้อที่สอง น้องอุ๋งอิ๋งวางตัวได้ดี นะวางตัวได้ดี หมายความว่าน้องปฏิบัติตัวตั้งแต่วันแรกอย่างไรจนวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิม <coughs> ไม่เปลี่ยนแปลงไม่เวอร์ไม่ ยิงยะโสไม่ทนงไม่ ถือตัวไม่อะไรเยอะแยะคือวางตัวเหมือนเดิม หลายคนดังแล้วเปลี่ยนไป หลายคนดังแล้ว บริหารความดังไม่ได้ หลายคนดังแล้ว ลืมตัว ต้องบอกว่าอย่างนั้น เลยทำให้ความดังอ่ะ มันเปลี่ยนไป ใส่อารมณ์ฉันดังแล้วตอบโต้โน่นนี่นั่นมันก็ด้านลบมันก็ถล่มเลยเพราะตอนนี้ ทุกคนเป็นนักข่าวทุกคนมีสื่อโซเชียลในมือจะทำข่าว แค่ยกโทรศัพท์มาก็เป็นข่าวได้แล้ว สองข้อไปแล้วใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ข้อที่สาม ที่ทำไมกระแสน้องอิงไม่เคยตกแล้วไม่ไม่เคยหายไปจาก โลกโซเชียลเลย นะ น้องมี backup หรือมีครูหรือมี ผู้บริหารที่ดูแล ให้คำปรึกษาที่สุดยอดให้คำแนะนำที่สุดยอด หลายคนไม่มีถึงมีผู้บริหารแต่ไม่มีประสบการณ์เท่ากับผู้บริหารคนนี้นั่นคือบอสโจ น้องอุ๋งอิ๋งมีผู้บริหารสื่อโซเชียลมีเดียที่สุดยอดคอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษา รวมทั้ง เป็นคนคอยปกป้องเป็นคนคอยปัดเป่าประเด็นต่างๆให้หายไป คนอื่นไม่มี มีก็ ระดับไม่ถึง มันก็เลยตายไปกับสื่อตายไปกับโซเชียล เจอพลังโซเชียลบีบอัดเข้าไปโน่นนี่นั่นก็กระจายกระจุยกระจายไปอย่างที่เห็นตัวอย่างในปัจจุบันนี่เห็นไหม เรียบร้อยเกิดไวตายไวหายไว ถ้าทนไม่ได้ปรับไม่ได้ก็จะหายไปเลย ก็จะหายไปเลยแต่ถ้าทนได้ปรับได้ก็จะกลับมาส่วนกลับมาได้มากน้อยสื่อจะทำข่าวหรือไม่อีกเรื่องนึง แต่ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่มีช่อง ของลูกวงช่องของคนที่อยากทำ กับคนที่น่ารักแบบนี้มันยิ่ง สามข้อใครเห็นด้วยเม้นมา <laughs> ข้อที่สี่ มีพลัง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่รักจริง ที่ชอบความเป็นธรรมชาติของน้องอุ๋งอิ๋งที่ชอบ น้ำเสียงที่ชอบการวางตัวที่ชอบพฤติกรรมต่างๆที่ชอบสิ่งที่น้องมีอ่ะ เป็น ผนังทองแดงกำแพงเหล็ก คอยคอยปกป้องคอยตอบคอมเมนต์สู้ไอ้คอมเมนต์ลบมาไอ้นี่สู้ไอ้นั่นมาไอ้นี่สู้จนทำให้คอมเมนต์ลบๆมันหายไป ช่องลบๆมันหายไป สู้พลังบวกที่เยอะกว่าไม่ได้ น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ แต่โทษทีของน้องอิงนี่น้ำเท่าทะเล <laughs> ไฟเท่าถังน้ำมันใบเดียว น้ำเลยดับสนิท ดับไฟสนิทก่อนที่ไฟจะเกิด สี่ข้อใครเห็นด้วยเม้นมา นี่แหละเหตุผลที่ว่าทำไม น้องอิง ถึงกระแสไม่ตกเลย มีแต่เพิ่มขึ้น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 ก็องค์ประกอบหลักๆเหล่านี้ ยิ่งนับวันยิ่งเพิ่มขึ้น ยิ่งนับวันยิ่งมีคนอยากจะทำข่าวข่าวดีๆเกี่ยวกับน้องมากขึ้น ยิ่งนับวันยิ่งคนอยากจะฟังน้องอยากเห็นหน้าน้องอยาก ดูน้องโน่นนี่นั่นมากขึ้น ใครเห็นด้วยเม้นมา สุดจริงๆนะครับเนี่ยสี่ประเด็นที่ทำให้น้อง ดังปังไม่หยุดไม่ตกกระแสกระแสสื่อโซเชียลอย่างไรก็ทำอะไรน้องไม่ได้ มาจังหวัดกาญแวะเวียนร้านบ้านทุ่งคาเฟ่อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกเป็น เอฟ ซี น้องหญิงมีส่วนลดให้คลิปนี้ แค่นี้ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>